ผมแต่งตัวไม่เรียบร้อย ผมใส่รองเท้าเหยียบส้นแล้วก็หมวกใส่หมวกเซฟตี้ ลูกพี่แกเลยเตะแบบหยอกๆ นะครับ
โกรธไหมตอนที่เขาเตะตอนนั้น
ไม่
งานกู้ภัยมากี่ปีแล้วคะ อยู่ที่นี่
5 ปีครับ
นี่ ใช้ดีมากเลยค่ะเนี่ย ครีมนี้ บอกเลย หมดสองกระปุกแล้วนะคะนี่ ดูหน้าเลยค่ะ จากรอยฝ้ากระจาง จางลงเยอะเลยค่ะ หน้าดำๆ เป็นจุดดำๆ เนี่ย ของแดดเนี่ยค่ะ จางลงเยอะเลย บ่ต้องซื้อก็ได้เด้อ บ่ต้องเชื่อก็ได้ นี่ ที่แรกก็บ่เปิดใจ แต่ที่นี่ โอ้ย เห็นโพสต์ไปโพสต์มาก็เลยเปิดใจเบิ่งค่ะ เปิดใจเบิ่งที่นี่ คือใช้ดีแท้ ใช้ไปใช้มาสั่งแล้วสั่งอีก เบิดสองกระปุก เนี่ย กระปุกที่สามเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เพิ่งสั่งมานะคะ กระปุกที่สาม จะแถมนี้ด้วยค่ะ เนี่ย แถมด้วย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง นี่ค่ะ แถมด้วย ใช้ดี บอกต่อค่ะ